สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV พี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ ROV มาให้ดูกันอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะดูคอนเทนต์ในวันนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย และอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ Q&A ROV part ที่ 39ถ้าน้องๆยังมีคำถามอยู่คลิกลิงก์ด้านล่างพิมพ์เข้ามาเลยในชุมชนนะแล้วพี่ก็จะตอบให้ตามคิวนะจ๊ะซึ่งคำตอบเนี่ยก็จะมาจากความเห็นส่วนตัวบวกข้อมูลที่รู้นะไปเราไปเริ่มที่คำถามแรกในวันนี้กันเลยนะครับถ้าพี่ทำจัดอันดับฮีโร่ที่มีความเป็นพ่อแม่สูงผมว่าอันดับหนึ่งจะต้องเป็นซีเนียลแล้วล่ะเพราะในข้อมูลลับได้เขียนบอกว่าก่อนที่ซีเนียลจะมา The Temple เขามักจะเลี้ยงลูกให้เพื่อนบ้านเสมอสำหรับฮีโร่ที่มีความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนอกจากซีเนียลที่น้องได้มาจากข้อมูลลับใช่ไหมเท่าที่พี่นึกออกก็จะมีตัวอื่นอีกนะยกตัวอย่างเช่นคุณลุงมอเรนเห็นไหมที่แบบคุณลุงเนี่ยมีความน่ารักแล้วก็เลี้ยงเด็กมาหลาย gen แล้วไม่ว่าจะเป็นเซริก้าหรือว่าน้องแม็กซ์น้องวิสนะรวมถึงเป็นอาจารย์ของคาเฟนี่ด้วยนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดไม่ได้นั่นก็คือแฟนของพี่เองนะเซฟิร่านะครับที่เธอเนี่ยมีความเป็นแม่สูงมากนะเคยไปช่วยทั้งดาซี่แล้วก็เป็นแม่บุญธรรมของคีร่าด้วยทำให้คีร่าเนี่ยกลายเป็นเด็กที่น่ารักขึ้นถ้าหากน้องๆมีตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่บ้างนะครับคำถามก็ต่อไปถ้าซีเนียลกับมาหลอกสลับฝ่ายกันพี่คิดว่านิสัยของพวกเขาและพละกำลังจะต่างจากปัจจุบันไหมต่างอย่างแน่นอนครับเรามาเริ่มกันที่ซีเนียลกันก่อนตอนแรกเนี่ยซีเนียลเป็น human ธรรมดาที่ออกค่าแล้วก็ได้กลายเป็นวิสุทธิชนครับขึ้นไปที่เวด้าใช่ปะถ้าหากซีเนียลที่เป็น human เนี่ยไปที่ล็อกไฮม์แน่นอนครับร่างกายเขาเปลี่ยนแน่นอนเขาเปลี่ยนฝั่งเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของลักษณะนิสัยเนี่ยพี่คิดว่าซีเนียลก็เป็นคนเดิมก็คือมีความ loyalty ต่อฝั่งของตัวเองแล้วก็พละกำลังเนี่ยอาจจะไม่วุบวับได้ขนาดนี้เพราะเขาไม่มีปีกที่อิลูเมียให้นะฮะแล้วก็ตัดไปในส่วนของมาล็อกจากเดิมเนี่ยเขาเป็นมนุษย์กึ่งเทพใช่ปะถ้าเขายังคงเป็นมนุษย์กึ่งเทพเนี่ยเขาก็แข็งแรงแหละแต่ว่าแข็งแรงไม่เท่านี้เนี่ยเพราะว่าจากข้อมูลของวอลคาร์ดเนี่ยบอกว่าคนที่ถ่ายเลือดเนี่ยมันจะเพิ่มขีดจำกัดของพละกำลังมากขึ้นถ้าเขาอยู่เวด้าเขาคงเป็นมาหลอกคนเดิมก่อนที่แบบจะถ่ายเลือดอะตอนที่เขาอยู่กับวีล่าสมัยนู้นอะความแข็งแกร่งอาจจะไม่เท่านี้แล้วก็ความฉลาดอาจจะไม่เท่านี้คำถามข้อต่อไปตอนที่ลูอี้กำเนิดขึ้นมาแล้วเวลาผ่านไปอิลูเมียเห็นลูอี้ยังควบคุมเวทมิติไม่ได้จึงส่งให้ไปอยู่กับซีเนียลแล้วทำไมถึงไม่ส่งไปอยู่กับลอเรียลและพี่คิดว่าอิลูเมียจะรู้ไหมที่ซีเนียลเคยเลี้ยงเด็กแต่ผมคิดว่าน่าจะรู้แหละสำหรับลูอี้เนี่ยจากข้อมูลเธอเป็นพลังงานที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็กลายเป็นร่างนี้แล้วก็ราชินีอิลูเมียเนี่ยไปเอาขึ้นมาที่เวด้านะฮะซึ่งข้อแรกเลยนะครับราชินีคงเล็งเห็นแล้วว่าลูอี้เนี่ยจะต้องมีประโยชน์ในอนาคตแน่นอนและน้องถามว่าทำไม ราชินีถึงต้องส่งไปอยู่กับซีเนียลแทนลอเรียลข้อนี้ง่ายมากครับอิลูเมียเป็นคนที่ put the right man into the right job ตำแหน่งของลอเรียลเนี่ยพี่คิดว่าเขาน่าจะต้องทำอะไรที่มันสำคัญกว่านั้น ในการเอาเด็กคนหนึงไปเลี้ยงหรือไป activate เนี่ยน่าจะให้คนที่ระดับต่ำกว่านั้นทำนะครับแล้วก็ถ้าหากไปดูในข้อมูลของซีเนียลเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สามารถรายงานโดยตรงต่อราชินีอิลูเมียได้ซึ่งพระนางเนี่ยค่อนข้างไว้ใจระดับหนึ่งนะฮะในการให้ซีเนียลเนี่ยไปชุบเลี้ยงหรือไปฝึกลูอี้นั่นเอง เรื่องนี้พระนางเคยทำนะเมื่อก่อนที่พระนางเคยไว้ใจอเลสเตอร์เนี่ยพระนางก็ให้ทูเรนให้อเลสเตอร์เลี้ยงครั้งนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนที่น้องถามว่าอิลูเมียเคยรู้ไหมว่าแบบซีเนียลเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้แหละเพราะพระนางเนี่ยเป็นเทพอย่างรู้นะครับคำถามข้อต่อไปคำแนะนำของซีเนียลที่ทำให้ลูอี้ควบคุมพลังได้ง่าย พี่คิดว่าซีเนียลมีความรู้ด้านเวทมิติมากหรือน้อย วงเล็บส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะพอรู้เพราะซีเนียลใช้พลังวาร์ปตัวเองไปไหนมาไหนได้ อันนี้เนี่ยจากประวัติของลูอี้เนี่ยมันเคยบอกว่าซีเนียลนี่แหละเป็นคนที่เคยชมลูอี้ว่าลูอี้เนี่ยเก่งมาตั้งแต่เกิดแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนเธอยังใช้พลังได้อย่างไม่เต็มที่นะครับซึ่งแน่นอนว่าซีเนียลเนี่ยจะต้องรู้เรื่องพลังมิติใช่ไหมเพราะว่าเขาเนี่ยเคยได้ปีกที่ราชินีเนี่ยมอบให้แล้วปีกนั้นเนี่ยพาเขาวาร์ปไปได้ และน้องถามว่าความรู้มิติมากหรือน้อยเนี่ยพี่คิดว่ากลางๆ แต่ว่าแบบไม่ได้expert มากนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีพลังนี้ด้วยตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ราชินีเนี่ยมอบให้คำถามข้อต่อไปที่ติดอยู่ที่ปากของจินน่าไม่สามารถเอาออกมาได้ แล้วเขากินข้าวยังไงหรอ หรือนั่งสมาธิแบบทาจิ ในส่วนนี้เนี่ยพี่ก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะว่าคุณลุงจินน่าของเราเนี่ยเขากินข้าวหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเขาอาจจะแบบเป็นวิสุทธิชนที่แบบอิ่มทิพย์ก็ได้ไม่ต้องกินไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้นะ ใช้พลังจิตคุยอย่างเดียวนะครับ น้องก็คือช่างคิดมากๆนะสำหรับข้อนี้นะคำถามข้อต่อไป ตอนนี้เนื้อเรื่องของฮีโร่บางส่วนถูกปรับเปลี่ยนแล้ว พี่มีโปรแกรมที่จะอัปเดตเนื้อเรื่องของตัวที่ถูกปรับไหม จากข้อมูลประวัติของฮีโร่ใน ROV เนี่ยมันมีการปรับปรุงมีการอัปเดตอยู่ตลอดนะ ซึ่งตัวพี่เองเนี่ยก็จะอัปเดตมาตลอดเหมือนกัน ตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมาที่ตัวเกมเริ่มแบบตบจักรวาลอื่นให้เข้ามาในจักรวาลวงเวียนสรรสาระของอาธานอมากขึ้นเนี่ยก็จะมีฮีโร่หลายตัวเลยที่ได้รับการปรับเปลี่ยนประวัตินะ ซึ่งแน่นอนครับถ้าตัวไหนเปลี่ยนประวัติเนี่ยพี่ก็จะแบบอัปเดตเรื่อยๆ ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยถ้าน้องเห็นแล้วว่ามีตัวที่เปลี่ยนประวัติใหม่อัปเดตประวัติใหม่แต่พี่ยังไม่ทำเนี่ยก็สามารถมาบอกพี่ได้ทาง Facebook Fanpage นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะทำให้นะเพราะบางทีพี่ก็ไม่สามารถอัปเดตได้แบบตลอดเวลานะถ้าแบบมีข่าวอะไรก็มาบอกได้ บอกเลยว่าข้อมูลของประวัติหรือข้อมูลของฮีโร่ใน ROV เนี่ยมันมีอัปเดตตลอดแล้วมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเราต้องแบบมีความ up to date นะครับคำถามข้อต่อไปเกาะหมอกและเกาะมังกรอยู่ใกล้กันหรือเปล่า หรือว่าเขาจะเปลี่ยนเกาะหมอกให้เป็นเกาะมังกร ผมคิดว่า2เกาะนี้น่าจะมีความเกี่ยวข้องกันวงเล็บผมขอเรียกอาณาจักรมังกรเป็นเกาะมังกรดีกว่าจากข้อนี้นะเดี๋ยวพี่ขอทำความเข้าใจใหม่เลยนะครับเกาะแห่งสายหมอกและอาณาจักรมังกรเป็นคนละที่เกาะแห่งสายหมอกเป็นที่อยู่ของนินจาที่ทำหน้าที่เป็นป้อมปราการทางน้ำให้กับเวด้าซึ่งจะเป็นเกาะเล็กๆฮีโร่ที่อยู่ที่นี่ก็เช่นไอริทาจิอาโออีแล้วในส่วนของอาณาจักรมังกรเนี่ยจาก map ของอาธานอร์เนี่ยมันจะอยู่ทางเหนือนะครับซึ่งมันจะอยู่ทางซ้ายของอาณาจักรเฮลิออสเก่าดินแดนทะเลทรายอ่ะซึ่งดินแดนมันโคตรใหญ่มากแล้วก็ฮีโร่ที่อยู่ที่นี่ก็เช่นลิงเย่นะครับฉี ลิโป้เตียวเซียนแล้วก็มีตัวใหม่อย่างชิงเหยียนหรือแยนนั่นเองนะฮะสรุปคือทำความเข้าใจนะว่า2สถานที่นี้ไม่เหมือนกันเกาะแห่งสายหมอกคือฮีโร่ญี่ปุ่นเป็นเกาะเล็กๆแล้วก็อาณาจักรมังกรเนี่ยเป็นฮีโร่จีนเป็นแผ่นดินขนาดใหญ่แล้วน้องสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยวข้องกันครับเพราะว่าฮีโร่จากทั้ง2เกาะนี้เนี่ยมีการแบบไปมาหาสู่กันนะครับเช่นฉีเธอเนี่ยก็เดินทางไปที่เกาะแห่งสายหมอกนอกจากกราฟิกที่เราเห็นแล้วก็ในส่วนของเรียวมะด้วยเพราะเรียวมะเนี่ยจริงๆเป็นคนของอาณาจักรมังกรแต่เขาเนี่ยไปตามหาเบาะแสต่างๆที่เกาะแห่งสายหมอกแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเรียวมะให้เหมือนกับฮีโร่ญี่ปุ่นนั่นเองคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าอิลูเมียยอนซีเนียลปะทะกับวีรามาล็อกวอคาร์ดพี่คิดว่าฝ่ายไหนมีโอกาสสร้างความเสียหายหรือบาดแผลได้มากกว่ากันวงเล็บจะเอาผลแพ้ชนะคงตัดสินยากพี่คิดว่าฝ่ายปีศาจชนะเพราะว่าวีล่ามาล็อกวอคาร์เนี่ย base เขาเป็นมนุษย์กึ่งเทพหมดเลยฮะและเป็นมนุษย์กึ่งเทพที่ได้รับการถ่ายเลือดด้วยเก่งขึ้นไปอีกแต่ในส่วนของฝั่งแสงเนี่ยมีอิลูเมียคนเดียวที่เป็นมนุษย์กึ่งเทพส่วนยอนกับซีเนียลเนี่ยเป็นวิสุทธิชนที่อัปเกรดขึ้นมานะเป็น human ที่อัปเกรดขึ้นมาดังนั้นพี่ให้ฝ่ายปีศาจนะครับคำถามข้อต่อไปหากวันหนึ่งอิลูเมียตรัสรู้พี่คิดว่านางจะทำให้กลุ่มต่อต้านความมืดชนะสงครามได้มากหรือน้อยจากคำถามนี้นะพี่ตีความเองก็คือน้องถามว่าถ้าหากอิลูเมียเนี่ยตรัสรู้เป็นเทพแห่งเทพใช่ไหมมีอำนาจที่ beyond ขึ้นเนี่ยฝ่ายพระนางเนี่ยจะทำลายพวกความมืดหมดไหมตอบเลยว่าหมดถ้าหากอิลูเมียมีพลังเท่าเทพแห่งเทพนะ ability เท่านั้นเนี่ยสามารถทำลายดาวอาธานอหรือสร้างดาวอาธานอได้เลยนะฮะดังนั้นไอ้แค่พวกความมืดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะตายแน่นอนแพ้แน่นอนนะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าซีเนียลกับโอเมก้ามีนิสัยกี่อย่างที่คล้ายกันแต่ผมคิดว่ามีอย่างหนึ่งก็คือความเอ็นดูเด็กกระดิ่งสีฟ้าที่ห้อยอยู่ข้างโอเมก้าได้มาจากเด็กคนหนึ่งระหว่างการเดินทางและซีเนียลก็ชอบไปช่วยเพื่อนบ้านเลี้ยงลูกสงสัยอยากมีลูกแบบเขาละมั้งข้อนี้นะพี่ก็ no idea เหมือนกันนะว่า2คนนี้เนี่ยจะมีนิสัยอะไรที่แบบคล้ายคลึงกันอีกไหมแต่จากความที่เป็นแท้งจากความที่เคยเป็นฮีโร่ของเวด้านะในกรณีของโอเมก้านิสัยที่คล้ายกันของ2คนนี้พี่คิดว่า1ความกล้าหาญความอดทนและความอ่อนน้อมถ่อมตนรักเพื่อนมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นนิสัยภาพรวมของพวกแท้งอ่ะคือแท้งเนี่ยต้องอยู่ข้างหน้ากัน damage ไงใครมีไอเดียอะไรก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะว่า2คนนี้เนี่ยมีนิสัยอะไรคล้ายๆกันอีกคำถามข้อต่อไปพี่ครับด้วงเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเพราะมันสามารถปล่อยลูกเล็กๆออกมาได้คำถามข้อนี้เนี่ยมันเป็นคำถามที่แบบตั้งแต่ Q&A part แรกๆเลยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ้าสรุปคิดแนกเนี่ยตัวผู้หรือตัวเมียกันแน่ซึ่งคำตอบเนี่ยบอกเลยว่ามันมีฝ่ายที่คิดว่าเป็นตัวผู้และมีฝ่ายที่คิดว่าเป็นตัวเมียนะครับข้อสนับสนุนว่าคิดแนกเป็นตัวผู้ก็คือ 1 เขาของมันซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยมันเหมือนด้วงตัวผู้นะฮะแล้วก็จากน้ำเสียงของคริสแนกอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝ่ายที่สนับสนุนว่าคริสแนกเป็นตัวเมียก็คือมันจะมีอีเวนต์อะไรบางอย่างของวันแม่อะไรอย่างนั้นอ่ะที่แบบตัวเกมอ่ะให้เล่นฮีโร่วันแม่แล้วคริสแนกอ่ะอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็คริสแนกเนี่ยจะมี ability ในการแบบปล่อยเด็กตัวเล็กๆมานะแล้วก็เป็นสมุนของมาจ้าที่เป็นผู้หญิง อันนี้ก็จะเป็นข้อสนับสนุนว่าคิดแนกน่าจะเป็นตัวเมียนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะพี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคิดแนกเนี่ยเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะแต่พี่ว่านะถ้าคิดใน way ฉีกเลยนะสิ่งมีชีวิตอบิสเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเพศชัดเจนนะว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่า3คนนี้ใครเก่งกว่ากันระหว่างซินเนสเทรีย อาโออิแล้วก็คีราโอ้โหข้อนี้คิดง่ายครับแน่นอนครับซินเนสเทรียแน่นอนนะฮะอาโออิเป็น human ลูกผสมที่อยู่ที่เกาะแห่งสายหมอกในส่วนของคีราเนี่ยเป็น human ลูกครึ่งเอลฟ์ใช่ไหมอยู่ที่คาราโนแต่ซินเนสเทรียจ้ะเป็น human ที่มีสายเลือดปีศาจโอ้โหมาแค่นี้ก็ win แล้วนะครับเพราะจากเนื้อเรื่องของซินเนสเทรียเนี่ยเธอแค่ลงไปที่บ้านเกิดเธอแค่ไม่นานเนี่ยโอ้โหพลังปลุกขึ้นมาฮาคิราชันก็มาเลยนะครับแล้วสามารถไปเปลี่ยนสมดุลโลกเบื้องล่างได้ด้วยดังนั้นใน3คนนี้เนี่ยซินเนสเทรียมา win นะจ๊ะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าลิงเย่กับ murad รู้จักกันหรือเปล่าเพราะอาณาจักรทั้งสองใกล้เคียงกันอาจจะเคยไปคุยเจรจากันบ้างหรือเปล่าครับอันนี้เนี่ยพี่ไม่ได้มี fact เลยนะว่าในช่วงที่ murad ครองราชย์ที่เฮลิออสเนี่ยสองคนนี้เนี่ยเคยเจรจากันหรือเปล่าแต่พี่คิดว่ารู้จักกันเพราะอย่างที่เคยบอกนะว่าพวก king ของแต่ละเมืองเนี่ยเขาต้องรู้จักกันอยู่แล้วเด็กๆเหมือนเราเป็นประธานาธิบดีของประเทศนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้จักประธานาธิบดีหรือว่านายกของประเทศข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อหาข้อมูลเพื่อทำการค้าเพื่อแบบเจริญสัมพันธไมตรีเพื่อทำการทหารอะไรแบบนี้นะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่า murad พูดภาษาเวด้าได้ไหมครับเพราะเขาเป็นถึงองค์ชายน่าจะพูดได้หลายภาษาอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า murad เนี่ยสามารถพูดภาษาเวด้าได้หรือเปล่านะอันนี้ขอเกริ่นนิดนึงนะภาษาในอาธานอร์ที่เรารู้จักกันตอนนี้เนี่ยมี4ภาษาก็คือภาษาเวด้าที่พูดกันที่เวด้าเป็นภาษาเทพภาษาต้นแบบนะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยภาษานี้ก็ได้ถูกใช้ในดินแดนต่างๆของอาธานอร์แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีก3ภาษานั่นก็คือภาษาอฟาตาที่ใช้ในป่าอฟาตาภาษากาวุนนาที่ใช้ที่ล็อกไฮม์แล้วก็ภาษาการเดาก็คือภาษามนุษย์ที่ใช้ในดินแดนมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรนอร์แมนออกคาและสหพันธรัฐอิสระน่าจะรวมถึงเฮลิออสแล้วก็อาณาจักรมังกรด้วยนะเพราะเป็น human ไงแต่น้องถามว่า murad จะพูดเวด้าได้ไหมเนี่ยพี่ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะไม่เพราะช่วงชีวิตของ murad เนี่ยเขาน่าจะแบบโฟกัสไปที่การทำสงครามมากกว่าแล้วก็ไม่ได้มีข้อเด่นในการเจริญสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรอื่นๆนะครับคำถามข้อต่อไปฮายาเตะกับมีน่ามีสิทธิ์ได้คู่กันหรือเปล่าครับสองคนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่มี moment เลยนะครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ยากเพราะฮายาเตะเนี่ยเขาก็มีไอริอยู่แล้วไงแต่อย่างไรก็ตามนะขอรอข้อมูลก่อนแล้วกันนะฮะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่า murad เป็นพวกจีบหญิงไปทั่วหรือเปล่าครับแบบเจอแล้วเข้าไปคุยเข้าไปแซะเพราะในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาตอนต้นเรื่อง murad ไปคุยกับผู้หญิงที่พา murad ขึ้นรถไฟอะไรสักอย่างนั่นแหละทั้งที่ yena อยู่ที่นั่นด้วยจากข้อมูลในเนื้อเรื่องการคืนชีพเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยมันเป็นช่วงที่ murad กับ yena เนี่ยต้องการมาเจอดาซี่เพื่อขอให้ดาซี่เนี่ยช่วยซ่อมอาวุธแล้วเขาจะเอาอาวุธนี้แหละไปกอบกู้เฮลิออสคืนใช่ไหมครับแล้วระหว่างการเดินทางไปหาดาซี่ที่กำแพงเวทแห่งนอร์แมนเนี่ยสองคนนี้ก็คือนั่งรถไฟแล้วก็มีนักเวทสาวน่ารักคนนึงเนี่ยแบบเป็นผู้นำทางแล้วก็เหมือนที่น้องบอกในแบบ murad เนี่ยพูดเตาะไปเตาะมามากมายเพราะว่า วิทยาการของนอร์แมนเนี่ยมันเป็นเวทมนต์ที่แบบ murad กับ yena เนี่ยตื่นตาตื่นใจเพราะบ้านตัวเองไม่มีนะฮะแล้วก็นิสัยของ murad ที่เราเห็นในตอนนั้นน่ะเขาเป็นคนขี้เตาะขี้เล่นพูดเล่นพูดแซวไปเรื่อยอะอารมณ์แบบบริหารเสน่ห์นะฮะประมาณนั้นแต่ว่าในเนื้อเรื่องในตอนนั้นเนี่ยเหมือน murad กับ yena เนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้รู้สึกอะไรกันเท่าไหร่แต่ใน part ตอนจบของเนื้อเรื่องการคืนชีพเนี่ยความรู้สึกของสองคนนี้มันชัดเจนขึ้นเยอะเขาก็น่าจะเป็นตัวจริงของกันและกันแล้วนะในตอนนั้นนะครับคำถามข้อต่อไปชาคามถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับที่เป็นอาวุธของนาครอสเริ่มใช้ครั้งแรกตอนต่อสู้กับเซฟิสหรือว่าใช้ตั้งแต่อยู่อาณาจักรนอร์แมนครับข้อนี้พี่ไม่ชัวร์นะจริงๆแต่คิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะเป็นไปได้มากกว่าคือหลังจากถ่ายเลือดแล้วก็ได้อาวุธชิ้นนี้มานะฮะเพราะตอนที่ถ่ายเลือดเสร็จเนี่ยนาครอสเนี่ยต้องหยิบอาวุธเพื่อสู้กับเซฟิสเพื่อวัดฝีมือเลยอาวุธนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ล็อกไฮแล้วนาครอสเนี่ยเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนนั้นแต่ในส่วนตอนที่เขาเป็นอัศวินเนี่ยเขาก็ใช้ดาบปกติอันนี้พี่กาวเองนะถ้าหากข้อนี้ผิดเนี่ยคอมเมนต์มาบอกได้นะฮะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าอิลูเมียทูเลนลอเรียลใครแก่ที่สุดแล้วใครเด็กที่สุดครับแก่ที่สุดพี่ว่าน่าจะเป็นอิลูเมียนะครับแล้วก็เด็กที่สุดน่าจะเป็นทูเลนคำถามข้อต่อไปทำไมโมเดลของเอนโซต้องมีทรงผมกะลาครอบเหรอคะโหอันนี้ตอบยากมากเลยนะครับพี่คิดว่าอันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นคอนเซปต์ของเอนโซแล้วก็เป็นแฟชั่นของวัยรุ่นที่ไต้หวันน้องๆเราไปสังเกตดูเวลาแบบมีทัวร์ ROV ก็ได้นักแข่งไต้หวันทุกคนเนี่ยตัดหน้าม้าทุกคนเลยนะครับมันอาจจะแบบเป็นสไตล์เป็นแฟชั่นของเขาในตอนนั้นข้อมูลลึกน่าจะต้องไปถามผู้พัฒนานะครับแต่ทรงผมเนี้ยบอกเลยว่าหน้าต้องดีถ้าหน้าไม่ดีเนี่ยตัดทรงนี้แล้วพังนะบอกก่อนเอนโซเนี่ยรอดนะฮะคำถามข้อต่อไปถ้าเกิดสงครามขึ้นไม่ว่ากับเผ่าไหนแล้วเอนโซจะได้ลงไปรบไหมคะถ้าลงเขาจะมีประโยชน์ส่วนไหนในการรบและจะบาดเจ็บหรือตายไหมคะอันนี้ขอแนะนำนิดนึงนะครับน้องเวลาพิมพ์เสร็จเนี่ยน้องลองอ่านก่อนนะครับว่าเราเนี่ยเขียนผิดเขียนตกอะไรหรือเปล่าเพราะถ้าเราเขียนผิดไปเนี่ยบางทีความเข้าใจของพี่มันจะคลาดเคลื่อนนะฮะอันนี้จากที่พี่เข้าใจเนี่ยไม่ว่าจะสงครามไหนถ้าสมมติเวด้าไปเกี่ยวในเอนโซก็ไปเพราะจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยเอนโซก็ลงไปปฏิบัติการนะไปเจอกับ murad yena ดาซี่ด้วยนะฮะแล้วตำแหน่งของเอนโซในสนามรบพี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นทหารแนวหน้านั่นแหละเพราะเขามีอาวุธลงทัณฑ์แล้วเขาเนี่ยน่าจะชอบการฆ่าด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนจะบาดเจ็บหรือตายไหมก็ต้องให้คุกกี้ทำนายกันนะบอกไม่ได้เหมือนกันคำถามข้อต่อไปสมมุติว่าเอนโซมีคนที่แอบชอบหรือคนที่แอบชอบเอนโซในเวด้าที่คิดว่าจะสมหวังไหมคะข้อนี้ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีเหมือนกันนะฮะแต่ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากเนี่ยคนที่มาแอบชอบน่าจะสมหวังค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะฮะเอนโซเนี่ยด้วยความที่เขามีมาดมากๆอ่ะเขาชอบใครเขาคงไม่ได้กล้าไปจีบตรงๆอ่ะนะถ้าแบบไม่ได้ชอบมากๆโอกาสที่เขามีแฟนเนี่ยค่อนข้างยากเลยด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยนิสัยด้วยแบบทุกอย่างอ่ะนะคำถามข้อต่อไปสเปคของเอนโซพี่ว่ามีอะไรบ้างล่ะคะสเปคของเอนโซ 1ต้องเป็น masochist ง่ายๆเลย masochist คืออะไร masochist ก็คือต้องชอบความรุนแรงหน่อยนะเพราะเอนโซเนี่ยชอบฟาดถ้าน้องเป็นแฟนเอนโซเนี่ยน้องอาจจะต้องชอบการที่โดนฟาดอะไรเงี้ยนะบุญบาปไอ้คนแบบนี้มันมีจริงๆนะมันมีทั้งคนที่ชอบฟาดคนอื่นและคนที่ชอบถูกคนอื่นฟาดเนี่ยฮะแอบน่ากลัวเหมือนกันนะคำถามข้อต่อไปตำแหน่งอะไรในเวด้าที่เข้าไปทำแล้วจะได้ใกล้ชิดกับเอนโซมากที่สุดนะคะโอ้โหน้องนี่โคตรคลั่งรักเอนโซนะตามชื่อเลยนะฮะถ้าน้องอยากจะเข้าใกล้เอนโซนะแนะนำเลยเป็นนักโทษไปเลยเป็นนักเวทมนต์ดำเลยแล้วไปโดนจับพอโดนจับเสร็จใช่ไหมครับเอนโซเนี่ยจะเป็นคนที่แบบมาลงทัณฑ์ไงนอกจากใกล้ชิดแล้วเนี่ยบอกเลยว่าโดนฟาดด้วย2 in 1 เชื่อพี่พี่เรียนมาคำถามข้อต่อไปพี่ครับในช่วงการคืนชีพของราชาพวกสลิมฟินิกซ์เครสคิวกอตเพนาอิลันดอร์ซูก้าคริสซิคริกซี่ไปไหนครับฮีโร่ที่น้องบอกมาเนี่ยจะเป็นฮีโร่ฝั่งป่านะครับซึ่งฮีโร่ฝั่งป่าจริงๆอ่ะจะแบ่งออกมาเป็น2พวกก็คือป่าชั้นนอกกับป่าชั้นในซึ่งป่าชั้นนอกเนี่ยมันก็จะมีสลิมมีฟินิกซ์มีเพนามีคริสซิกนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะอยู่ในป่าชั้นในซึ่งมันไม่ได้มีข้อมูลบอกอะไรมากนะว่าคนพวกนี้เนี่ยทำอะไรอยู่แต่พี่คิดเองนะว่าในเมื่อราชินีเทวานัสเนี่ยต้องตื่นขึ้นมาเพื่อทำสงครามดังนั้นทุกคนในป่าฟาต้าไม่ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ว่าในส่วนของอีลันดอร์เนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาออกเดินทางแล้วยังนะอันนี้ก็ต้องรอข้อมูลนะครับคำถามข้อต่อไปทำไมตอนที่เวเรสเจอคาเฟนี่ทำไมนางไม่ฆ่าทิ้งคะอันนี้ก็เป็นปริศนาการ์ตูนก้าวที่ทุกคนงงนะครับเพราะว่าจากข้อมูลตอนนั้นเนี่ยคาเฟนี่เป็นเหมือนคนทรยศขององค์กรชาโดว์แฮนด์แล้วถูกไหมแล้วก็ต้องการหนีแล้วเวเรสเนี่ยไปเจอซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่มีใครตอบได้นะว่าทำไมเวเรสถึงไม่จัดการคาเฟนี่ที่แบบตกใจจนฉี่จะราดอยู่ตรงนั้นแล้วเธออาจจะแบบถูกใจเด็กคนนี้ก็ได้ก็เลยแบบไว้ชีวิตหนึ่งครั้งนะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าท่านโทโร่อิฟเน็ตบาวดัมคิวกรอดลัมเบอร์สู้กับทาร่าแกร็กสกัดมีน่าอาดูอินฝั่งไหนจะชนะอันนี้ยากครับเพราะต่างฝ่ายต่างเป็นแบบ fighter tank กันหมดเลยนะจากป่าแล้วก็จากล็อกไฮใช่ไหมพี่คิดว่าสูสีนะเพราะลักษณะของสองฝ่ายนี้เนี่ยแบบต้องใช้ตัวปะทะอย่างเดียวเลยนะครับคำถามข้อต่อไปยูเอะสู้กับใครได้บ้างครับอันนี้ตอบค่อนข้างยากเพราะว่ามันยังไม่มีข้อมูลแบบชัดเจนแต่พี่คิดว่ายูเอะเนี่ยเก่งพอตัวอยู่เหมือนกันนะจากเนื้อเรื่องเสริมที่เธอแบบใช้เวทใช้พัดหยกของเธอจุกไปจุกมานะฮะพี่คิดว่าคนที่สู้กับยูเอะได้เนี่ยจะต้องเป็นฮีโร่ที่เก่งแล้วก็อาจจะเป็นนักเวท human ที่เป็นแท้งเป็นเด็กธรรมดาเนี่ยสู้ไม่ได้แน่ๆเพราะว่าระยะเวทของยูเอะเนี่ยค่อนข้างไกลแล้วก็แรงมากๆคำถามข้อต่อไปฉีสู้กับลิปโป้ใครจะชนะในตอนนี้จากข้อมูลเนื้อเรื่องเสริมของฉีเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฉีเนี่ยเดินทางไปประลองกับลิปโป้ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยฉีแพ้นะฮะเพราะเธอเนี่ยเค้นพลังออกมามากแล้วก็กระอักเลือดแล้วน้องถามว่าถ้าในตอนนี้มาต่อสู้กันใหม่พี่ก็ยังให้ลิปโป้เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าฉีเนี่ยแบบ improve ตัวเองอะไรยังไงขนาดไหนแล้วขอให้ลิปโป้แล้วกันนะครับคำถามข้อต่อไปใครฉลาดที่สุดในอาณาจักรมังกรครับจากที่พี่รู้ตอนนี้ลิงเย่ครับน้องยูเอะแน่นอนนะฮะเพราะลิงเย่หรือยูเอะเนี่ยอยู่มาในสภาพแวดล้อมที่เหมือนจะดีแต่ว่ามีคนลอบทำร้ายมีคนลอบฆ่าตลอดเวลา และตัวเธอเองเนี่ยก็ต้องการจะเป็นฮ่องเต้คนต่อไปด้วยนะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่หล่อหลอมให้ยูเอะโตขึ้นมาเนี่ยถ้าเธอไม่ฉลาดเดี๋ยวเธอตายไปแล้วพี่ขอยกให้ยูเอะแล้วกันนะครับฉลาดที่สุดในดินแดนมังกรในตอนนี้เลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีตัวอื่นแต่ว่าเรายังไม่ค่อยรู้ไงมันมีไม่กี่ตัวเองนะครับสำหรับอาณาจักรใหม่นี้นะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่ายูเอะเดินทางมาอาธานอเวดาคาราโนอาฟาตานอร์แมนวงเล็บเหตุผลต้องการหาพันธมิตรพี่คิดว่าจะได้ใครเป็นพันธมิตรบ้างครับพี่ว่าถ้าเป็นดินแดน human เนี่ยได้หมดเลยนะนั่นก็คือคาราโนกับนอร์แมน human น่าจะคุยกันง่ายนะแล้วก็ยูเอะเนี่ยแบบเป็นนักเวทด้วยไงซึ่งทั้งคาราโนกับนอร์แมนเนี่ยก็แบบมีนักเวทเก่งๆอยู่แล้วน่าจะดิวได้ง่ายนะครับแต่ในส่วนของเวด้ากับอาฟาต้าเนี่ยไม่แน่ใจนะเพราะว่าเวด้าเนี่ยก็แบบนับถือตนเป็นเทพใช่ไหมทุกคนเนี่ยต้องอยู่ใต้อานัตเขาและในส่วนของอาฟาต้าเนี่ยจากเนื้อเรื่องของดาซี่มันเคยบอกว่าดาซี่เนี่ยอยากจะเข้าไปข้างในแต่ว่าโดนกันออกมาดังนั้นพี่คิดว่าป่าฟาต้าเนี่ยมันไม่ใช่สถานที่ที่ human เนี่ยจะเข้าไปได้ง่ายๆอ่ะน่าจะหาพันธมิตรได้ยากคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าถ้าโรงเรียนคาราโนมีกิจกรรมสุ่มคู่ต่างๆแล้วคีร่าได้คู่กับอีชาพี่คิดว่า2คนนี้จะจิกกันตายไหมครับคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะไม่สามารถทำอะไรเป็นทีมเวิร์กได้นะฮะถึงแม้ว่าในตอนนี้น้องคีร่าอาจจะแบบน่ารักขึ้นแล้วแต่พี่คิดว่าก็ยังไม่สามารถเข้ากับอีชาได้ 100% อยู่ดีแต่คงไม่แบบถึงคอขาดบาดตายต่างๆนะคำถามข้อต่อไปถ้าเซฟิร่าบอกรักพี่พี่จะรู้สึกยังไงครับก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับเพราะตอนนี้เธอก็นั่งอยู่ข้างๆผมบอกรักผมทุกวันเนาะ <laughs> ถ้าน้องได้ติดตาม Q&A จะรู้ว่าพี่ยิ่งหนักขึ้นทุกวันยิ่งเพ้อมโนขึ้นทุกวันนะฮะถ้าเซฟิร่าบอกรักก็ต้องดีใจสิเห็นเมื่อกี้แบบมีการคุยกับแฟนมโนแฟนทิปแล้วหนึ่งนะฮะโอ้ยเธอมาบอกรักก็ดีใจสิคนที่เราชอบมาตั้งนานถูกไหมคำถามข้อต่อไปทำไมซิเนสเทรียมีเลือดปีศาจแล้วร่างกายของเธอไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนนาคลอสรวมถึงเด็กสตาด้วยอันนี้จากที่พี่เข้าใจน้องถามว่าทำไมเด็กสตากับซิเนสเทรียที่มีเลือดปีศาจเนี่ยร่างกายไม่เปลี่ยนเป็นปีศาจเหมือนชาวบ้านเขาใช่ไหมอันนี้จากที่พี่คิดนะพี่คิดว่าสายเลือดปีศาจของซิเนสเทรียเนี่ยมันเป็นสายเลือดพิเศษซึ่งพี่เคยกล่าวไว้ใน Q&A part ก่อนว่าต้นตระกูลของซิเนสเทรียเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตจาก Abyss ชั้นสูงที่มามีครอบครัวกับ human แล้วพอเขาแบบมีลูกมีหลานเนี่ยมันเป็นการเลือกข้อเด่นของทั้งสองยีนที่แข็งแรงที่สุดมารวมกันอ่ะแล้วก็กลายเป็นตระกูลของซิเนสเทรียสืบต่อกันมานะครับดังนั้นทำให้สายเลือดปีศาจของซิเนสเทรียเนี่ยเป็นสายเลือดปีศาจพิเศษที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็จากในเรื่องของเธอเนี่ยเธอลงไปเบื้องล่างเห็นไหมฮาคิราชันโผล่ขึ้นมาเลยนะฮะแล้วพอเธอเนี่ยเอาเลือดของตัวเองเนี่ยถ่ายเข้าไปในตัวของเด็กสตาก็เหมือนเด็กสตาเนี่ยมีสายเลือดปีศาจพิเศษอันนี้ด้วยอันนี้จากที่พี่คิดนะทำให้2คนนี้เนี่ยร่างกายเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นปีศาจแล้วก็จากอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือที่พี่เคยบอกของวอลคาร์เนี่ยที่มันอารมณ์นี้เหมือนกันก็คือถ่ายเลือดแล้วแต่ว่าร่างเป็นคนเนี่ยมันเป็นลักษณะของแบบปีศาจที่เก่งหรือว่าเป็นลักษณะของพวกกษัตริย์พวก king อ่ะไอพวกหัวหน้า demon หัวหน้าปีศาจเนี่ยจะเก่งมากแต่ว่าร่างกายเป็นคนพี่ว่าน่าจะอารมณ์นั้นนะครับแต่ในส่วนของวีด้ามาหลอกอะไรที่เขาถ่ายเลือดกันเยอะๆเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นปีศาจใช่ไหมดังนั้นน่าจะเป็นสายเลือดพิเศษของซินเนสเซียมากกว่าคำถามข้อต่อไปถ้าพี่ได้เข้าไปในอาธานอร์แล้วแฟนทิปพี่ให้เอาขนมไปให้คีร่าพี่จะกล้าเอาไปให้คีร่าไหม <laughs> ต้องกล้าสิครับเรียกพ่อนะลูกแล้วก็อย่าฆ่าพ่อนะลูกคีล่าคำถามข้อต่อไปดาซี่อาจจะรู้ตัวไหมว่าคนที่เคยช่วยเขาให้รอดชีวิตคือวอลคาร์ดส่วนตัวผมคิดว่า 50-50 จากคำถามนี้เนี่ยน้องอิงมาจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาครับช่วง chapter แรกๆอ่ะที่ดาซี่เนี่ยต่อสู้กับโลริออนใช่ไหมแล้วก็โดนโลริออนสาปส่งผลให้ดาซี่เนี่ยถูกดูดไปอีกมิติเพราะวอลคาร์ดเนี่ยแบบเหมือนเรียกไปแล้วในตอนนั้นเนี่ยวอลคาร์ดก็สะกดจิตดาซี่ในการสอบถามทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะและอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็คิดช่วยดาซี่เพิ่มพลังให้ดาซี่และส่งดาซี่เนี่ยกลับไปที่โลกอธานอร์ทำให้ดาซี่เนี่ยมีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นมาอีกนะฮะและตอนนั้นน่ะเขายังบอกเลยว่าเขาในอิจฉาดาซี่ที่มีพลังเวทมิติด้วยซึ่งพอมี keyword คำว่าสะกดจิตเนี่ยพี่ก็เลยคิดว่าดาซี่ไม่ได้รู้นะครับว่าคนที่ช่วยเขาที่ต่างมิติก็คือวอลคาร์ดอ่ะคำถามข้อต่อไปถ้าไฮยาเตะกลับมาเจอไอริพี่คิดว่าเขาจะต่อสู้กันไหมส่วนตัวผมคิดว่าไม่เพราะไฮยาเตะมีความเป็นห่วงไอริอันนี้มันมีโอกาสทั้งสู้และไม่สู้นะขึ้นอยู่กับ scenario ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับแต่ถ้าหากต้องสู้กันจริงๆเนี่ยยังไงก็ไม่ถึงตายเพราะสองคนนี้มันมีความผูกพันกันมากๆคำถามข้อต่อไปถ้ามาหลอกมาเจอไอริมาหลอกจะตัดเปียของไอริทั้งสองข้างแล้วถ้าไฮยาเตะมาเจอไอริที่ถูกตัดผมเปียไฮยาเตะจะทำหน้ายังไงครับ <laughs> อีหยังวะข้อนี้อันนี้จากข้อมูลเก่าๆของพี่ใช่ไหมจากชีวประวัติเนี่ยมันบอกว่ามาหลอกเนี่ยค่อนข้างเหม็นขี้หน้าไอริเพราะเคยไปเฉือนปีกเขาครั้งนึงซึ่งข้อมูลไทยเนี่ยมันทำให้ drop เลยนะมันบอกว่ามาหลอกเนี่ยต้องการตัดเปียใช่ไหมแต่ว่ามีน้องบอกว่าข้อมูลของทางฝรั่งเนี่ยบอกว่าตัดหัวเลยจ้ารุนแรงไปอีกนะครับแล้วน้องก็ถามว่าถ้ามาหลอกเนี่ยตัดเปียไอริสำเร็จไอริไปเจอไฮยาเตะไฮยาเตะจะรู้สึกยังไงไม่รู้เหมือนกันไฮยาเตะอาจจะชอบก็ได้ใครจะไปรู้คนที่เราชอบ เขาตัดทรงผมทรงไหนเราก็ชอบนะครับEP นี้คลั่งรักตลอดเวลางงคำถามข้อต่อไปถ้าคนที่ช่วยอิกกี้ไม่ใช่โลริออนแต่เป็นเซฟิร่าแล้วพาไปอยู่ด้วยอิกกี้จะกลับใจหรือมีความโหดน้อยลงหรือเปล่าครับและคีร่าจะหึงหวงเซฟิร่ามากขนาดไหนอันนี้จากประวัติของอิกกี้เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าหลังจากที่เขาเนี่ยแบบโดนพ่อแม่เนี่ยปิดผนึกมนต์ดำในตัวใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยเหมือนสติแตกอะไรต่างๆและไปโดนจับที่คาโน่และสุดท้ายเนี่ยโลริออนมาช่วยแล้วก็ปลุกพลังกลับมาน้องถามว่าถ้าใน scenario นั้นเนี่ยเปลี่ยนจากโลริออนเป็นเซฟิร่าไปช่วยพี่คิดว่าอิกกี้น่าจะเป็นคนที่ไม่โหดนะหรือว่าโหดน้อยกว่านี้เพราะแฟนพี่เนี่ยคงจะให้ความรักแล้วก็แบบดูแลอย่างดีทำให้เขาเนี่ยรู้สึกได้รับความอบอุ่นได้รับความรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคงจะไม่โหดนะฮะส่วนของน้องคีล่าก็คงหึงนั่นแหละเพราะว่าไม่ว่าใครเอาความรักจากเซฟิร่าไปเนี่ยคีล่าก็หึงอยู่ดีคำถามข้อต่อไปการเรียนการสอนของแต่ละเผ่าเป็นอย่างไรบ้างจะเรียนแบบมนุษย์เหมือนกันหมดหรือแต่ละเผ่ามีวิธีการเรียนรู้ของตัวเองอันนี้จากข้อมูลเนี่ยพี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแต่ละเผ่าเนี่ยเรียนยังไงนะแต่คิดว่าน่าจะมีสไตล์การสอนมีการเรียนแบบตัวเองจาก ROV Comic เนี่ยเมืองคาเซลก็จะเรียนเหมือนเราเลยมีครูมาสอนมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังใช่ไหมแล้วในอฟาต้าก็น่าจะสอนแบบต่างกันไป ตามสไตล์ของอาจารย์ตามสไตล์ของเผ่านะครับแต่ล็อกไฮเนี่ยไม่รู้เลยนะอาจจะปล่อยให้แบบใช้ชีวิตเองหรือเปล่าของล็อกไฮนะครับถ้าใครแข็งแกร่งรอดก็คือ qualify ผ่านต่อใครตายก็คงตายประมาณนี้นะครับและคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะถ้ามังกรโบราณที่อยู่เกาะแห่งสายหมอกตายลงฮีโร่ที่ได้รับพลังจากมังกรโบราณจะยังเหลือพลังอยู่หรือเปล่าครับข้อนี้ดีข้อนี้ดีน่าคิดพี่คิดว่าถ้าไทกูหลงตายลงเนี่ยพลังต่างๆที่เขาเคยมอบให้คิวแมนที่แบบคอยปกป้องเกาะเนี่ยน่าจะหายไปด้วยนะเพราะพลังชีวิตของไทกูหลงพลังของเกาะแห่งสายหมอกพันธสัญญาของเวด้าแล้วก็นินจาที่ได้พลังเนี่ยมันเหมือนเชื่อมโยงกันหมดเลยอะดังนั้นถ้าแหล่งพลังหรือไทกูหลงหายไปเนี่ยพลังของไอริอะไรพวกนี้ก็น่าจะหายไปด้วยนะครับแล้วก็จากข้อมูลของทาจิไงพลังชีวิตของทาจิเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับไทกูหลงแล้วก็เกาะนี้โดยตรงพอไฮยาเตะไปบุกวัดทองคำทำให้ไทกูหลงเนี่ยอ่อนแอลงเนี่ยส่งผลให้ทาจิเนี่ยอ่อนแอลงไปด้วยทำให้เขาเนี่ยจะต้องมาหาวิธีช่วยไทกูหลงที่อาธานอไงดังนั้นอย่างที่น้องบอกเลยถ้ามังกรโบราณตายเนี่ยพลังของเขาที่เคยให้คนอื่นก็จะหายไปด้วยเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q&A part ที่ 39 ในวันนี้นะครับคำถามแต่ละคำถามเนี่ยพี่ชอบมากเลยแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะฮะและอย่างที่บอกว่าคำถามทุกอันเนี่ยจะเป็นความเห็นส่วนตัวบวกกับข้อมูลที่รู้ถ้าหากผิดพลาดอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวไปเล่นเกมก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรกดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามไว้นะฮะไปแล้วสวัสดีครับ